อ่ะนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะสอนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีมีอะไรบ้าง เราต้องมาแยกแยะก่อนนะ อุปกรณ์ที่สามารถประมวลผลได้ และอุปกรณ์ที่ไม่สามารถประมวลผลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนเลย อุปกรณ์เทคโนโลยีของเรามีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยคือ เครื่องพิมพ์ วิทยุ กล้องดิจิตอลโน้ตบุ๊กแฟลชไดรฟ์เมาส์โทรศัพท์เคลื่อนที่ลำโพงแท็บเล็ตโทรทัศน์ พวกนี้เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ที่เราสามารถใช้กันนะครับ อย่างแพร่หลายนะครับ ในณปัจจุบันตอนนี้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ได้การทำงานแบบหลากหลายนะครับ เช่น การคิดเลขประมวลผลสร้างเอกสาร นำเสนอข้อมูล วาดภาพหรือแต่งภาพ ชมภาพยนตร์ ค้นหาข้อมูลนะครับ นี่คือ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ หน้าที่ของเขานะครับ ต่อมากล้องดิจิทัลนะครับ กล้องดิจิทัลหรือกล้องถ่ายรูปนะครับ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว สามารถถ่ายภาพและดูภาพได้ทันที บางรูป สามารถแต่งภาพได้เลยนะครับ นักเรียน กล้องบางกล้องนะครับ สามารถแต่งภาพอัตโนมัติได้เองนะครับผม ต่อมาโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร สามารถพกพาติดตัวนะครับ ไปได้ง่ายนะครับ โทรศัพท์บางรุ่นทำงานได้หลากหลาย เช่นถ่ายภาพบันทึกนะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ เคลื่อนที่หรือเราเรียกกันอีกอย่างว่าสมาร์ทโฟนนะครับ มันสามารถที่ทำงานได้หลายอย่างมากเลย เช่น ประมวลผลเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วก็อะไรครับ สามารถถ่ายรูปได้ฟังเพลงดูหนังได้ทุกอย่างเลย แล้วพกพาได้ง่ายมากนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทเสียง เช่นอะไรครับ วิทยุนะครับ ต่อมาโทรทัศน์เป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทอะไรครับ ภาพเคลื่อนไหว ตัวอักษร ภาพยนตร์นะครับ ต่อมาแท็บเล็ต แท็บเล็ตเป็นอุปกรณ์คล้ายคอมพิวเตอร์ แต่มันจำลองให้มีขนาดเล็ก แต่ก็ใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ นักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารได้นะครับ และนักเรียนสัมผัสโดยการใช้หน้าจอในการทัชสกรีนนะครับ เหมาะกับนักเรียนมากเลย นักเรียนใช้สำหรับการเรียนต่างๆนะครับ เรียนรู้ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือหน้าที่ของแท็บเล็ต คราวนี้มาสเตอร์จะมาอธิบายสรุปภาพรวมก่อนว่า อุปกรณ์เทคโนโลยีพวกนี้มาสเตอร์จะบอกก่อนนะ ว่ามันแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งคืออุปกรณ์เทคโนโลยี อย่างที่สองคืออุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เราต้องแยกก่อนนะ อันไหนที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี อันไหนที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอ่ะ มันจะสามารถประมวลผลได้ เช่น โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ต นะครับ หรือกล้องถ่ายรูปนะครับ พวกนี้คืออุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ที่มันสามารถประมวลผลได้คือเราสามารถที่จะ เรียบเรียงข้อมูลต่างๆได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีอ่ะ เช่นลำโพงเนี่ยเราเรียกว่าเทคโนโลยี โทรทัศน์เนี้ย วิทยุเราเรียกว่าเทคโนโลยี มันจะแค่ <coughs> กระจายข้อมูลอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดมันเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศปุ๊บ มันจะสามารถประมวลผลข้อมูลนะครับ เรียบเรียงข้อมูลให้เราทันทีนะครับ คราวนี้เรามาดูกัน มันจะมีแบบฝึกหัดนิดนึง นักเรียนบอกประโยชน์ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ตนเองพบและเห็นเคยใช้ให้มาสเตอร์หน่อย หนึ่งเลยให้เรียนวาดภาพ เห็นภาพไหมครับ ภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เรียนพบหรือเคยใช้นะครับ มาหนึ่งอย่าง มาเลยวาดภาพมาเลยนะครับ ลงสีให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ตอบคำถามลอกโจทย์และตอบคำถามว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมากที่สุด และใช้เพื่อประโยชน์ใดนักเรียนตอบมาสเตอร์ฟังหน่อยสิ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอ่ะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมากที่สุด และใช้เพื่อประโยชน์ใดเพื่ออะไรครับ เสร็จแล้วนักเรียนมีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างไรบ้างนะครับ เราควร ดูแลรักษาเขายังไงดีนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะให้พวกเราทำเสร็จภายในชั่วโมงนะครับ